มาต่อกันใน อี พี ที่สองนะครับ จะเห็นว่ารอบที่แล้วเนี่ยเราใช้ชื่อ multiple นะครับ แล้วก็ save นะครับ ชื่อไว้แล้ว แต่ว่าจะสังเกตเห็นนะครับว่าผมลงในส่วนของค่าพิกัดไว้อ่ะผมจะเคาะขึ้นมาแบบนี้หนึ่งครั้งนะครับ ให้มันอยู่ชิดกันแบบนี้เพื่อไม่ต้องการให้มันเกิดการ error จากนั้นก็ไปที่ไฟล์ใหม่ Save As นะครับ อันนี้ย้อนจาก อี พี ที่แล้วนะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่สกอร์นะครับ แล้วก็ save เข้าไปนะครับ กด save ไปนะครับ แล้วก็กด yes ไปอ่ะจากนั้นนะครับเราก็จะพักหน้าจอลงมานะครับ อย่าลืมนะครับแบบฝึกหัดนี้แล้วก็วิดีโอตอนนี้อยู่ในคอร์สเรียน สามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ทีนี้เรามาที่ในส่วนของ AutoCAD ของเรานะครับ พิมพ์ SCR นะครับ ไปที่ Scribe ครับ แล้วก็เลือกไฟล์ของเรานะครับ ในที่นี้ผมใช้พิกัดแบ่งแปลง สี่ กดเข้าไปนะครับ กด Open เลยนะครับ แล้วก็กด Escape ออกไป เพื่อนๆน้องๆนะครับ จะเห็นกลุ่มคำสั่ง